สบายดี รายการที่จะทำให้คุณรู้จักอำเภอด่านซ้าย ให้มากขึ้นในทุกมิติ ดำเนินรายการโดย ฐานัทจันทระ นักสื่อสารมวลชนปฏิบัติการ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย อำเภอด่านซ้าย AM 909 กิโลเฮิรตซ์ กลับมาพูดคุยกันต่อนะครับกับด่านซ้ายสบายดีที่สวทด่านซ้าย AM 909 กิโลเฮิรตซ์ในช่วงเวลานี้นะครับ พร้อมกับความสดชื่นสดใส ในยามบ่ายโอ้ยหลายคนบอกว่ามันจะไปสดใสได้ยังไง ตอนกลางคืนก็นอนไม่หลับตอนกลางวันก็ง่วงทั้งวัน นะครับโอ้ทำไมชีวิตเป็นอย่างนั้นเนาะมันไม่นอนตามนาฬิกาที่ควรจะเป็นนะครับนาฬิกาชีวิตของคนเราเนี่ยถ้าเกิดว่า จะเอาแบบปกติกลางคืนเราก็ต้องนอนใช่ไหมกลางวันเราก็ต้องตื่นทำงานทำมาหากิน แต่ว่าบางคนมันสลับกันครับ ตอนกลางคืนเนี่ยไม่ยอมนอนทำยังไงก็ไม่นอน จะมานอนตอนกลางวัน <laughs> ซึ่งเป็นช่วงเวลาการทำงานทำมาหากิน นะครับ ทำอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้บ่อยๆมันก็ไม่ดีเนาะบางคนเราก็ไม่ได้ตั้งใจหรอกว่ามันจะเป็น นะครับแต่ว่ามันเป็นเองทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะครับ ต้องแยกเป็น2อย่างครับ เอาอย่างแรกก่อนนะครับกลางคืนไม่ยอมนอนอันนี้เขาเรียกอาการนอนไม่หลับ นะครับก็คือภาวะที่ทำให้เราเนี่ยไม่สามารถหลับหรือว่า หลับได้ไม่สนิท หรือว่าตื่นเร็วกว่าที่ควร ทำให้รู้สึกไม่สดชื่นเมื่อตื่นนอนนะครับ ซึ่งสาเหตุของการนอนไม่หลับเนี่ยมันมามีทั้งปัจจัยทางร่างกายนะครับไม่ว่าจะเป็นโรคประจำตัวเช่นโรคหัวใจ ป่วยเรื้อรังนะครับหรือปวดเรื้อรังภาวะหยุดหายใจขณะหลับนะครับแล้วก็ภาวะกรดไหลย้อนหรือว่ามีผลข้างเคียงจากยาบางชนิด ปัจจัยทางจิตใจก็เช่นเดียวกันครับไม่ว่าจะเป็นความเครียดความวิตกกังวลโรคซึมเศร้าโรคไบโพล่านะครับ ปัจจัยทางสิ่งแวดล้อมครับเช่นเสียงดังแสงสว่างหรือว่าอุณหภูมิที่ไม่เหมาะสม แล้วก็พฤติกรรมการใช้ชีวิตครับไม่ว่าจะเป็นการดื่มเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนหรือว่าแอลกอฮอล์การทานอาหารมื้อใหญ่ก่อนนอนการเล่นโทรศัพท์มือถือหรือว่าการออกกำลังกายหนักๆก่อนนอนก็มีผลทั้งนั้นเลย ผลกระทบของการนอนไม่หลับคืออะไรก็ส่งผลต่อสุขภาพร่างกายสิครับอ่อนเพลียไม่มีสมาธิปวดศีรษะภูมิคุ้มกันต่ำลงเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคต่างๆไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจ โรคหลอดเลือดสมองแล้วก็โรคอ้วนด้วยนะครับ และส่งผลต่อสุขภาพจิตด้วยครับไม่ว่าจะเป็นอารมณ์แปรปรวนหงุดหงิดง่ายแล้วก็ซึมเศร้าด้วย การดูแลตัวเองเมื่อมีอาการนอนไม่หลับทำยังไงล่ะครับก็ต้องปรับพฤติกรรมการนอนครับเข้านอนและก็ตื่นนอนให้เป็นเวลา โดยสร้างบรรยากาศให้ห้องนอนนั้นเงียบสงบและมืดสนิท หลีกเลี่ยงการดื่มเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนหรือว่าแอลกอฮอล์ก่อนนอนมันจะนอนไม่หลับเอา และผ่อนคลายความเครียดครับทำกิจกรรมที่ช่วยให้ผ่อนคลายไม่ว่าจะเป็นฟังเพลงเบาๆอ่านหนังสือหรือว่าฝึกสมาธิ และ ถ้าเกิดไม่ไหวแล้วปรึกษาแพทย์เถอะครับหากอาการนอนไม่หลับเนี่ยมันรุนแรงหรือว่ามีผลกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวันก็ควรจะปรึกษาแพทย์เพื่อรับการรักษาที่เหมาะสมต่อไป ก็คำแนะนำเพิ่มเติมครับหลังจากการ นอนไม่หลับใช่ไหมครับก็ต้องหลีกเลี่ยงการทานอาหารมื้อใหญ่ก่อนนอนครับแล้วก็ไม่ควรจะทานอาหารก่อนเข้านอนอย่างน้อยเนี่ย 2-3 ชั่วโมงนะ จำกัดการงีบหลับในตอนกลางวันด้วยครับอย่าไปนอนเยอะเกิน นะครับ แล้วก็ไม่ควรงีบหลับหลังบ่าย 3 โมงเพราะว่าตอนกลางคืนจะนอนไม่หลับเอา และหากมีอาการเจ็บป่วยทางร่างกายหรือว่าความเครียดก็ควรจะปรึกษาแพทย์เพื่อรับการรักษาต่อไป หากมีอาการนอนไม่หลับปรึกษาแพทย์นะฮะเพื่อรับการวินิจฉัยและก็รักษาอย่างเหมาะสม จะดีที่สุดนั่นเองนะครับ อ้าวผ่านไปแล้วสำหรับเรื่องของกลางคืนไม่นอนหรืออาการนอนไม่หลับนั่นเองครับ บางคน มันต่อเนื่องไงพอนอนไม่หลับตอนกลางคืนก็จะมาง่วงนอนตอนกลางวันมันเป็น ห่วงโซ่กระทบกันไปใช่ไหมล่ะเดี๋ยวช่วงหน้าครับ ง่วงนอนตอนกลางวันทำยังไงและเกิดจากอะไรมันเป็นผลต่อเนื่องกันไปจริงหรือเปล่าหรือมีอย่างอื่นด้วยนะครับติดตามรับฟังกันได้กับด่านซ้ายสบายดีครับที่สวทด่านซ้าย AM 909 กิโลเฮิรตซ์สักครู่ครับ กินข้าวฟังเพลงเพลินๆที่สวทด่านซ้าย AM 909 กิโลเฮิรตซ์สาระรอบด้านข่าวสารทั่วไทยใส่ใจท้องถิ่น